การบ่นคือการดึงดูดเอาสิ่งเลวร้ายสิ่งต่างๆที่เราไม่ต้องการเข้ามาสู่ชีวิตของเรา เมื่อก่อนฉันไม่รู้ในเรื่องนี้ ฉันไม่รู้ว่าการที่ฉันเป็นนักบ่นจะนำพาสิ่งไม่ดีสิ่งที่ฉันไม่ต้องการสิ่งเลวร้ายต่างๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันจึงเอาแต่บ่นถึงสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคที่เป็นความท้าทายต่างๆในชีวิตอยู่เรื่อยๆนั่นจึงเป็นการสะสมพลังงานเชิงลบเอาไว้กับตัวเองและเมื่อเราเป็นแหล่งสะสมพลังงานเชิงลบแน่นอนว่าเราย่อมดึงดูดเอาพลังงานเชิงลบจากโลกภายนอกเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ดังนั้นการบ่นไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราแต่อย่างใด เมื่อฉันรู้ซึ้งถึงเรื่องนี้ฉันจึงได้ปรับเปลี่ยนใหม่ และฉันจึงเปลี่ยนจากการบ่นมาเป็นการท่องคาถาพลังงานบวก และคาถานี้สามารถใช้รับมือกับคนที่เป็นนักบ่นรอบๆตัวเรา คนที่เป็นนักบ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่สามีภรรยา คนรักหรือว่าญาติพี่น้องของเรา คาถาที่ว่านั้นง่ายๆค่ะ เมื่อเราเจอนักบ่นหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนั้นเป็นนักบ่น ให้เรานึกในใจท่องคาถานี้ในใจ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรง นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆเบื้องต้นที่สามารถใช้เป็นคาถาประจำตัวในการรับมือกับนักบ่นหรือการรับมือกับตัวเองที่นึกอยากจะบ่นคนรอบๆตัวนึกอยากจะบ่นสถานการณ์ต่างๆรอบตัวเรา เพราะการบ่นนั้นคือการสะสมพลังงานเชิงลบ การบ่นคือการที่เรากลายร่างเป็นแม่เหล็กดึงดูดเอาความเลวร้ายต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรา ดังเช่นที่กล่าวเอาไว้ในหนังสือของ T. Harv Eker ที่มีชื่อว่าหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน T. Harv Eker ก็ยังกล่าวเอาไว้เลยนะคะว่า เมื่อไหร่ที่เราเป็นนักบ่น เรากำลังกลายร่างเป็นแม่เหล็กดึงดูดเอาความเลวร้ายต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเรารู้ดังนี้แล้วเราจึงควรเลิกเป็นนักบ่น และเราควรมีเทคนิคและวิธีการเชิงสร้างสรรค์ที่จะรับมือกับคนที่เป็นนักบ่นรอบๆตัวเราอย่างสันติ